มาดูเทคนิคการเติมไม้ของพี่สมิงเนาะหลายๆคนถามเข้ามาเนาะว่าเอยพี่สมิงอ่ะเติมไม้แบบไหนนะครับอ่ะในส่วนการเติมไม้ของพี่สมิงนะครับพี่สมิงจะดูอย่างนี้นะครับพี่สมิงจะดูแรงแท่งเทียนเป็นหลักอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของ อ่า cycle นี้เนาะ cycle นี้ก็จะเป็นก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับอ่าก้อนนี้ทั้งก้อนทีนี้ มาดูตัวอย่างของพี่สมิงว่าพี่สมิงเติมไม้แบบไหนนะครับอ่าในส่วนของ cycle นี้เนาะพี่สมิงก็จะเติมไม้แบบนี้นะครับอ่าเกิดการชนะโครงสร้างราคาตรงนี้ขึ้นมานะครับอ่าจริงตรงเนี้ยปิดเต็มแท่งพี่สมิงก็ใส่หนึ่งไม้นะครับอ่าหนึ่งไม้ นะครับปิดเต็มแท่งตรงนี้พี่สมิงใส่หนึ่งไม้นะครับอ่าแรงขายยังเยอะอยู่อ่าใส่หนึ่งไม้นะครับอ่า ลงมาปุ๊บอ่าปิดเริ่มทิ้งไส้แท่งเนี้ยพี่สมิงจะไม่เติมนะครับอ่าอันนี้เนี่ยแท่งเนี้ยพี่สมิงจะไม่เติมนะครับพี่สมิงจะไม่เติมนี่ในกรณีที่เขาเริ่มทิ้งไส้นะเขาเริ่มทิ้งไส้ตรงเนี้ยนะครับอ่าทิ้งไส้กลับขึ้นไปด้านบนพี่สมิงจะไม่เติมแท่งนี้นะครับอ่าแล้วพอลงมาลงมาตรงนี้เสร็จอ่ามีการทิ้งไส้อ่าไม่ทิ้งไส้อีกพี่สมิงก็เติมอีกนะ อ่าเติมอีกนะครับตรงนี้เราจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามอ่าสามไม้แล้วนะสี่ ห้านะครับห้าไม้นะครับอ่าแล้วพอเริ่มทิ้งไส้ฝั่งเนี้ยนะครับอ่าทิ้งไส้ เกินสามแท่งนะครับพี่สมิงก็จะหนีละนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอ่านี่ก็เราจะได้กำไรห้าไม้อัดไม้สุดท้ายอาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับอ่าก็จะเป็นเทคนิคการเติมไม้นะครับคร่าวๆของพี่สมิงนะครับแต่เรื่องการคำนวณหลอดการอะไรนะ คำนวณหลอดมันก็จะมีคำนวณหลอดแบบ basic คำนวณหลอดแบบอ่าเอาตายเทรดเอาตายคำนวณหลอดแบบโหดๆนะครับอ่าเอากำไรมาเติมพอร์ตเติมหลอดเนี้ยนะครับมันก็จะมีเทคนิคอีกหลายๆเทคนิคนะครับที่อ่าสอนกันในคลาสเนาะว่าเฮ้ยเวลาเราจะคำนวณหลอดนะครับคำนวณหลอดเทียบบัญญัติไตรยางศ์เทียบแบบไหนนะครับใส่หลอดโหดๆใส่แบบไหนนะครับอ่าอันนี้ก็จะมีวิธีคำนวณนะครับแล้วก็ รูปแบบไหนที่ใช้แนวหน้าแท่งรูปแบบไหนใช้แนวตามโครงสร้างราคานะครับมันก็จะมีวิธีสังเกตอยู่นะครับอ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างขั้นต้นนะครับที่พี่สมิงใช้ในการเทรดเนาะอ่าก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ